ยูโร ใน Center Community
ตอนนี้ แย่งกันอยู่นะครับกับ ใครเอ่ย น้องพีได้ลูกจิ้มมาให้น้องแชมป์หมายเลข22สัตกุลชัยศรี โยนไปให้น้อง ยุทธภูมิซัดทันทีได้แฮตทริกแล้วครับผมลูกนี้ มาดูภาพ replay อีกทีนะครับน้องยุทธภูมิเอาลูกลงอย่างสวยงามนะครับ กระชากไปทางด้านขวา เพื่อหาจังหวะที่ยิงและก็ซัดด้วยเท้าขวานะครับเต็มข้อ ลูกพุ่งไกลมากนะครับแต่ว่าลูกกระดอนนิดหนึ่งนะครับผู้รักษาประตูรับพลาดเข้าประตูไปอย่างสวยงาม เป็นประตูที่ 6 แล้วนะครับของ Euro Football Center Community นะครับแต่เป็นประตูแฮตทริกของน้องยุทธภูมิในทัวร์นาเมนต์ในแมตช์นี้นะครับ แมตช์แรก นะครับขึ้นนำไปแล้ว6-0นะครับตัวแทนจากประเทศไทย Euro Football Center Community นะครับ
พิชชานดำที่ใหม่วิ่งไม่เคยคลาย สู่จุดหมายปลายทางที่ตั้งใจ